สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ดีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีนโยบายในการนำการบริหารตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาผนวกกับการบริหารแบบวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ จนเกิดเป็นโมเดล สอง สาม สี่ สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของผู้บริหารคือ มีมาตรฐานประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม นำการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย รวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย
ส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราคือ มีระเบียบวินัย ใส่ใจจิตอาสา นำพาพอเพียง
ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือก การยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับดีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับสี่ดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสถิรคุณ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะ
ห้องเรียนอริยะ JT คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ประกอบด้วยการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เด็กคิด เด็กนำ เด็กทำ เด็กเสนอ เด็กทบทวน เด็กบันทึก ด้วยการผสมผสานเนื้อหาในการพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรม ที่นำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยโรงเรียนดำเนินการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทั้งระบบ ตามโครงการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นศูนย์ประสานงาน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา กสศ การค้นหาเป้าหมาย พี แอล ซี Goal ดำเนินการค้นหาเป้าหมาย โดยการรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร คณะครู โดยใช้โจทย์คำถาม สาม ข้อ ในการหาจุดเน้นที่ต้องการพัฒนา เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนกำหนดนโยบาย เป้าหมาย มีแผนปฏิบัติการด้านคุณธรรม โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง พัฒนาครู เรื่อง พี แอล ซี พี บี แอล แอล พี เอ็ม ซี มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนด้านคุณธรรม จริยธรรม สาม ยกระดับการคิดวิเคราะห์ และระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ นักเรียนมีทักษะชีวิต ห้า พัฒนาทักษะคุณธรรมในชีวิตประจำวัน โดยมุ่งสู่ครอบครัวและชุมชน การพัฒนาโครงการของโรงเรียน พี แอล ซี Project จากการรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนเครือข่าย ทำให้ได้กรอบแนวคิด โดยมีเป้าหมายคือ พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยีเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ พัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมอัตลักษณ์ ขยายไปสู่ชุมชน โดยใช้ระบบสารสนเทศบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียน รวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร คณะครูแกนนำ โรงเรียนเครือข่าย นักเรียนแกนนำ ขยายผลไปยังคณะครูและนักเรียนทั้งโรงเรียน โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอริยะ โดยเน้นเด็กคิด เด็กนำ เด็กทำ เด็กเสนอ เด็กทบทวน เด็กบันทึก เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ทางโรงเรียนได้จัดอบรมพัฒนาทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับนักเรียน โดยให้ความรู้ในด้านต่างๆ และให้นักเรียนได้ใช้กระบวนการกลุ่ม มีการแบ่งหน้าที่การทำงาน นักเรียนร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ฝึกทักษะการคิดเคราะห์ และมีความสามัคคีกันมากยิ่งขึ้น การใช้ พี แอล ซี Info ของโรงเรียน โรงเรียนจัดทำระบบสารสนเทศในการใช้งานบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียน โดยใช้ระบบ คิว Info มีการจัดอบรมพัฒนาการจัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้บริหารและคณะครูสามารถใช้ระบบ คิว Info ในการบันทึกสถิติการมาเรียนของนักเรียน จัดทำปฏิทินโรงเรียน จัดตารางสอนในแต่ละระดับชั้น บันทึกคะแนนรายวิชา ติดตามและช่วยเหลือนักเรียน บันทึกน้ำหนักส่วนสูง และรายงานภาวะโภชนาการของนักเรียน โรงเรียนสามารถพิมพ์รายงานต่างๆ ได้จากระบบ ทำให้คุณครูมีภาระงานน้อยลง ผู้อำนวยการโรงเรียนสามารถดูภาพรวมของทั้งโรงเรียน เพื่อกำหนดนโยบายและบริหารโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการเครือข่ายของโรงเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โรงเรียนจัดสัมมนาเปิดบ้านอริยะ เพื่อเผยแพร่แสดงผลงานการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอริยะ ตลอดจนร่วมกันพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดเจติยาราม ให้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธี มีผู้เข้าร่วมได้แก่ คณบดี คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี คณะทีมพี่เลี้ยง โรงเรียนเครือข่ายที่เข้าร่วม คือ โรงเรียนอนุบาลจอมบึง โรงเรียนอนุบาลสวนผึ้ง โรงเรียนวัดบ้านฆ้องน้อย โรงเรียนบ้านด่านงู โรงเรียนบ้านดอนขุนห้วย โรงเรียนบ้านหุบกระพง โรงเรียนบ้านตะโกล่าง โรงเรียนวัดดอนตะลุง โรงเรียนวัดประเสริฐราษฎร์รังสรรค์วิทยา โรงเรียนวัดท่าโขง โรงเรียนบ้านหนองนางแพว และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนได้โอกาสในการเรียนรู้กิจกรรมทั้งโรงเรียน การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี Lesson Plan จากการรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร คณะครู และโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนดำเนินกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ซึ่งเป็นแผนหน้าเดียว มีขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมคือ การนำแผนการสอนหน้าเดียวไปใช้ในการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีทั้งหมด เก้า หน่วยการเรียนรู้ จำนวน สิบสอง ชั่วโมง การพัฒนาการสอนห้องเรียนอริยะ พี แอล ซี Moral Classroom คณะครูดำเนินการประชุม พี แอล ซี โดยจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอริยะ เพื่อเพิ่มทักษะชีวิต และพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดแก่ผู้เรียน ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมเชิงบวก ได้แก่ นักเรียนมีระเบียบมากขึ้น มีความสามัคคี มีลักษณะผู้นำผู้ตามที่ดี ขั้นตอนที่หนึ่ง สร้างข้อตกลงร่วมกัน หนึ่งบวกหนึ่ง ผู้สอนนำคุณธรรมอัตลักษณ์มาแทรกในการจัดการเรียนรู้ โดยสร้างข้อตกลงร่วมกัน คือการให้ผู้สอนกับผู้เรียนร่วมกันกำหนดคุณธรรมและพฤติกรรมที่จำเป็นต้องใช้เป็นข้อบังคับร่วมกันตลอดการเรียนรู้ โดยในส่วนของพฤติกรรม ผู้สอนกำหนดหนึ่งข้อ ผู้เรียนร่วมกันกำหนดหนึ่งข้อ ขั้นตอนที่สอง นำเข้าสู่บทเรียน โดยเรียนรู้เป้าหมายของการเรียนรู้ วิชา กิจกรรม ขั้นตอนที่สาม กิจกรรม Active Learning ด้วยกระบวนการพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรมของผู้เรียน หก ขั้นตอน ประกอบด้วย ขั้นเด็กคิด ขั้นเด็กนำ ขั้นเด็กทำ ขั้นเด็กเสนอ ขั้นเด็กทบทวน ขั้นเด็กบันทึก ขั้นตอนที่สี่ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ โดยผู้สอนตกลงกับผู้เรียน นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาบันทึก โดยให้ผู้เรียนเลือกการบันทึกโดยการวาดภาพ ระบายสี หรือเขียน หรือทำเป็นสื่อการสอนก็ได้ ขั้นตอนที่ห้า ประเมินผลการเรียนรู้ โดยนำข้อตกลง หนึ่งบวกหนึ่ง มาประเมินผลการเรียนรู้ ขั้นตอนที่หก การติดตามพฤติกรรม โดยสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน และติดตามเพื่อปรับพฤติกรรม ครูประจำชั้น เป็นผู้จัดการเรียนการสอนตามแผนการดำเนินงาน ขณะสอนมีผู้สังเกตการณ์เป็นผู้บันทึกการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู คณะครูร่วมประชุม พี แอล ซี หลังการสอน โดยครูแต่ละระดับชั้น และคุณครูที่สนใจกิจกรรม มาร่วมพูดคุยถึงปัญหาในการจัดการเรียนการสอน วิธีดำเนินการเรียนการสอน แนวทางในการพัฒนา แลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปพัฒนาแก้ไขในชั่วโมงต่อไป การถอดองค์ความรู้ จากการจัดกิจกรรมห้องเรียนอริยะ การรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร และคณะครู ทำให้โรงเรียนวัดเจติยาราม ได้รับองค์ความรู้เป็นเจติยารามโมเดล โดยการมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยน การให้คำแนะนำ และการกระจายอำนาจ ทำให้เกิดการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ เป็นผลมาจากการบริหารจัดการโรงเรียน การบริหารจัดการห้องเรียน การบริหารจัดการเครือข่าย การบริหารจัดการสื่อสารสนเทศ และการให้รับความรู้จากการเป็นโรงเรียนคุณธรรม การจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอริยะ การทำโครงงานคุณธรรม และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีสื่อคุณธรรมที่เด่นชัด
สำหรับโครงการที่ทางโรงเรียนได้จัดทำนะครับ โดยเฉพาะเป็นกิจกรรมห้องเรียนอริยะเนี่ย คือการที่ให้เด็กเนี่ย ให้เด็กคิด เด็กนำ เด็กทำ เด็กเสนอ เด็กทบทวน แล้วก็เด็กบันทึกเนี่ย โดยหลอมรวมกับเรื่องของการเน้นนำคุณธรรม เข้ามาผนวกเพื่อนำเด็กไปสู่ เอาเป้าหมายที่ได้วางไว้ให้เป็นเด็กสอดคล้องกับเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ เป็นเด็กที่ ทำให้ให้เรื่องของการผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะครับนะครับ เป็นเด็กที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมได้อย่างมีความสุข ที่สำคัญก็คือ ไม่ลืมที่จะนำเรื่องของคุณธรรมเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับการที่โรงเรียนได้ทำโครงการนี้ขึ้นเนี่ย ต้องขอบคุณทีมงานที่รับผิดชอบนะครับ ดำเนินการโดยเน้นให้นักเรียนตั้งแต่ชั้น เป้าหมายคือนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับของเรียนวัดเจติยารามเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ได้ได้ได้ให้แนวนโยบายไปว่าถ้าทำแล้วก็สามารถจะลงไปสู่ตั้งแต่ชั้นเล็กๆได้ยิ่งดี ซึ่งคุณครู ทีมงานที่รับผิดชอบก็ได้มาดำเนินการในตามนโยบายที่ให้ไว้ก็ส่งผลให้ ทางโรงเรียนนะครับมีการพัฒนา โดยเฉพาะนักเรียนนะครับ สามารถที่จะ ดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเขาเขาเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ รู้จักการนำเรื่องของหลักคุณธรรมเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ สำหรับตัวผู้บริหารเองนั้น หรือคุณครูเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าการที่จะทำให้เด็กเนี่ยเขา เขาไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้นะครับในในเรื่องของโดยเฉพาะห้องเรียนอริยะเนี่ย คุณครูต้องเป็นหรือผู้บริหารต้องเป็นแบบอย่างก่อนผมถึงบอกเป็นแม่พิมพ์ ถ้าแม่พิมพ์ดี ผลผลิตนะครับออกมาก็จะดีด้วยนั้นต้องขอบคุณ โดยเฉพาะทีมงานแล้วก็คุณครูทุกๆท่านบุคลากรทุกท่านของโรงเรียนวัดเจติยาราม ทำให้เด็กๆมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับส่งผลไปสู่ครอบครัวได้อย่างไรสู่ชุมชนได้อย่างไรนั้นเพราะว่าเด็กได้ได้ได้ฝึกแล้วเนี่ยเขาก็นำความรู้ ประสบการณ์ที่ที่ได้เรียนรู้จากทางโรงเรียน ไปใช้ที่บ้านนะครับเมื่อไปใช้ที่บ้านเนี่ยทางทางครอบครัวของเขาเนี่ย ก็จะได้เห็นแบบอย่างกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมีในโครงการเนี้ยในห้องเรียนมีหลายอย่าง อย่างเช่นตัวอย่างกิจกรรมคนอวดดีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ที่ที่อยู่ที่บ้าน เขาจะต้องส่งภาพหรือส่งส่งกิจกรรมที่เขาทำความดี ความดีเนี่ยมีหลากหลายที่จะทำที่จะนำมาอวดกันได้นะครับก็ต้องขอชื่นชม ทีมงานแล้วก็โครงการนี้นะครับโดยเฉพาะผู้ให้การสนับสนุนคือ ทีมงานที่มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีนะครับมีอาจารย์ที่ปรึกษามีทีมงานที่ปรึกษาที่มีคุณภาพนะครับก็หวังไว้อย่างยิ่งว่า สิ่งต่างๆที่เราเกิดขึ้นในวันนี้ จะส่งผลขยายผลไปสู่เครือข่ายโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพ หลายๆทุกๆเครือข่ายรวมทั้งโรงเรียนในจังหวัดราชบุรี รวมทั้งโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับเป้าหมายหลักๆก็คือการทำให้ให้ให้เด็กของเราเนี่ยเป็นเด็กดี อ่าเป็นเด็กดีแล้วเนี่ยมันจะความเก่งจะมาเองนะก็จะมีเด็กเป็นเด็กดี อ่าเป็นคนเก่งแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ
สังเกตจากนักเรียนเมื่อก่อนนี้ก็มีระเบียบวินัยดีอยู่แล้ว แต่หลังจากที่จัดกิจกรรมอริยะนี้ขึ้นมา เด็กๆก็ดูมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น สังเกตจากการที่ไปวัดไปเจอกันที่วัดคุณครูพานักเรียนมาทำบุญที่วัด นักเรียนก็จะมีความรับผิดชอบ มีการช่วยเหลือผู้สูงอายุ มีการช่วยเหลือทางวัดจัดโน่นทำนี่โดยที่ไม่ต้องบอก แล้วก็การเดินมาก็เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดวางรองเท้าเรียบร้อย พูดจาก็เรียบร้อยขึ้น มีความระมัดระวังมากขึ้น ดูเด็กๆมีความรับผิดชอบ มีความดีขึ้นเยอะ หลังจากที่ได้สังเกตมา บางครั้งผ่านไปทางเจดีย์เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้นี้ ใกล้กับบริเวณโรงเรียน ผ่านไปทางเจดีย์ก็จะเห็นเด็กๆเนี่ยทำความสะอาดบริเวณรอบๆเจดีย์บริเวณร่องน้ำ โดยที่ไม่ต้องมีคุณครูออกมาเด็กๆเขาจะช่วยกันทำเองตลอด ค่ะ
ห้องเรียนอริยะทำให้พวกผมและเพื่อนๆได้มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกันมากขึ้น พวกผมและเพื่อนๆจะเป็นผู้คิด ผู้นำ ผู้ทำ ผู้เสนอ ผู้ทบทวน และผู้บันทึก พวกผมและเพื่อนๆได้รับคุณธรรมหลายอย่างจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ห้องเรียนอริยะเป็นห้องเรียนที่เน้นให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเอง ทำกิจกรรมเอง แต่ห้องเรียนปกติจะเน้นให้คุณครูบอกคำตอบมากกว่าครับ ผมชอบห้องเรียนอริยะมากครับ
การเรียนห้องเรียนอริยะส่งเสริมให้พวกเราเกิดคุณธรรมด้านต่างๆ เช่น ความมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์สุจริต และความมีจิตสาธารณะค่ะ และพวกเรายังลองให้รุ่นน้อง ฝึกคิด ฝึกนำความคิดของตัวเองมาเสนอให้เพื่อนๆฟัง และเราชอบกระเช้าทานบารมีที่พวกเราช่วยกันทำมากค่ะ
ห้องเรียนอริยะทำให้เด็กๆได้ความรู้และมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนได้เขียน ได้คิด และได้ทบทวนอีกมากมาย แถมยังมีตลาดนัดคุณธรรม ฉันชอบกิจกรรมนี้มากค่ะ
โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช ขอขอบพระคุณค่ะ